ครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง พระโพธิสัตว์3ประเภท พระโพธิสัตว์แปลว่า ผู้เกี่ยวข้อง ในพระโพธิญาณ กล่าวคือ พระญาณเป็นเครื่องตรัสรู้ อริยสัจสี่ อันได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค มีสามจำพวกคือ อุดมคติ ตัญญูโพธิสัตว์ได้แก่ พระโพธิสัตว์ประเภท ที่ทรงบำเพ็ญบารมี เน้นด้าน พระปัญญาอย่างแก่กล้าคือ ทรงบำเพ็ญบารมีด้านพระปัญญามาก แต่มีพระศรัทธาน้อย ใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมี น้อยกว่า พระโพธิสัตว์ประเภทอื่นทั้งหมด นับเวลาตั้งแต่ พระโพธิสัตว์ประเภทนี้ เริ่มแรกปรารถนาพุทธภูมิ จนกระทั่งตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้า รวม20 อสงไขย กับเศษอีกแสนมหากัป พระโพธิสัตว์ประเภทนี้เมื่อตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วมีชื่อว่า พระปัญญาธิกะพุทธเจ้า ระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมีมีดังนี้ นับตั้งแต่พระโพธิสัตว์ ตั้งปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ทุกๆชาติ อันว่าพระโพธิสัตว์นั้น หากว่าเกิดมาเป็นเทวดาก็ดี พระอินทร์ก็ดี พระพรหมก็ดี เป็นมนุษย์ก็ดี หรือแม้จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ย่อมประกอบไปด้วย ญาณปัญญาอันพิเศษ ย่อมรู้เหตุ และผลทั้งสิ้น โดยแจ่มแจ้งยิ่งนัก และบำเพ็ญบารมี มีธรรมสะสมไว้เสมอ โดยเน้นชนิดปัญญาแก่กล้า คือทรงบำเพ็ญบารมี ด้านปัญญามาก แต่มีศรัทธาน้อย นานได้7 อสงไขย ได้พบพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้นมัสการกราบไหว้บูชา ตั้งปณิธานปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้า เป็นตั้งแต่คิดไว้ในใจว่า เราจะเป็นพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่ง แต่ยังไม่ได้เปล่งวาจาออกจากปาก ต่อจากนั้น พระโพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีธรรม เพื่อพระโพธิญาณ เป็นเวลานาน9 อสงไขย ก็พบ พระพุทธเจ้าหลายองค์ และได้กราบ ไหว้บูชา พร้อมทั้งปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้าด้วยใจ และเปล่ง วาจาปรารถนาว่า เราจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้าให้จงได้ แต่พระโพธิสัตว์นี้ยังไม่แน่ใจว่า จักได้เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งเรียกว่า อนิยตโพธิสัตว์ จนกว่าจะได้พุทธยากร จากพระพุทธเจ้า องค์ใดองค์หนึ่ง ต่อจากนั้นพระโพธิสัตว์ ได้รับพยากรณ์ จากพระพุทธเจ้า องค์ใดองค์หนึ่งว่า จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าและตั้งความปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้าด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ ในทุกภพทุกชาติ ซึ่งพระโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญบารมี นับได้4 อสงไขย กับแสนมหากัปเรียกว่า นิยโพธิสัตว์ 2. วิจิตตับยูโพธิสัตว์ ได้แก่พระโพธิสัตว์ประเภทที่บำเพ็ญ ด้านความศรัทธาแก่กล้าคือ ทรงมีพระศรัทธา มากกว่าบำเพ็ญบารมี ด้านพระปัญญา ใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมี นานกว่าอุดมคติตัญญูโพธิสัตว์ แต่น้อยกว่านัยยะโพธิสัตว์ นับเวลาตั้งแต่ สัตว์ประเภทพระโพธิสัตว์ประเภทนี้ เริ่มแรกปรารถนาพุทธภูมิจนกระทั่ง ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ารวม40 อสงไขย กับเศษอีกแสนมหากัปเมื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว มีชื่อว่า พระสัทธาธิกะพุทธเจ้า ระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมีมีดังนี้ นับตั้งแต่พระโพธิสัตว์ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ในทุกๆชาติ จะทรงบำเพ็ญบารมีธรรมสะสมไว้เสมอ โดยเน้นชนิดพระศรัทธา อย่างแก่กล้า คือทรงมีศรัทธามาก แต่บำเพ็ญพระปัญญาน้อย นานได้14อสงไขย ได้พบ พระพุทธศาสนาทั้งหลาย ได้พบพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้นมัสการกราบไหว้บูชา ตั้งปณิธานปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้า โดยเป็นแต่คิดไว้ในใจว่า เราจะเป็นพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่ง ยังไม่เปล่งวาจาออกจากปาก ต่อจากนั้นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีธรรม เพื่อพระโพธิญาณ เป็นเวลานาน18อสงไขย ได้พบพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และได้กราบไหว้บูชา พร้อมตั้ง ความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยใจและเปล่งวาจาปรารถนา ว่า เราจะเป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าให้จงได้ ต่อจากนั้นพระโพธิสัตว์ ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธองค์ ใดองค์หนึ่งว่า จักได้ตรัสรู้ เป็นองค์พระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้า และตั้งความปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้าด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ ในทุกภพทุกชาติ ซึ่งพระโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญบารมี นับได้8อสงไขย แสนมหากัป 3. นัยยะโพธิสัตว์ ได้แก่ พระโพธิสัตว์ ที่บำเพ็ญบารมี ด้านวิริยะ คือความเพียรอย่างแก่กล้า คือ ทรงมีพระวิริยะความเพียร มากยิ่งกว่าบำเพ็ญบารมี ด้านพระปัญญา ใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมี นานกว่าพระโพธิสัตว์สองจำพวกข้างต้น นับเวลาแต่พระโพธิสัตว์ ประเภทนี้เริ่มปรารถนาพุทธภูมิ จนกระทั่งตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า รวม80อสงไขย กับอีกแสนมหากัป เมื่อตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วมีชื่อว่า พระวิริยาธิกะพุทธเจ้าระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมีมีดังนี้ นับแต่พระโพธิสัตว์ ตั้งแต่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ในทุกๆชาติ จะทรงบำเพ็ญบารมีธรรม สะสมไว้เสมอ โดยเน้นชนิด พระวิริยะความเพียรอย่างแก่กล้า คือทรงบำเพ็ญ บารมีด้านพระวิริยะความเพียรมาก บำเพ็ญ พระปัญญาน้อย นานได้28อสงไขย ได้พบพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้นมัสการกราบไหว้บูชา ตั้งปณิธานปรารถนาพระพุทธเจ้า โดยเป็นแต่คิดไว้ในใจว่า เราจะเป็นพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่ง แต่ยังไม่ได้เปล่งวาจาออกจากปาก ต่อจากนั้นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีธรรม เพื่อพระโพธิญาณ เป็นเวลานาน36อสงไขย ได้พบพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และได้กราบ บูชา พร้อมทั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยใจ และเปล่งวาจาปรารถนาว่า เราจักตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าให้จงได้ ต่อจากนั้นพระโพธิสัตว์ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธองค์ จักตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนได้กราบไหว้ พระพุทธเจ้าและตั้งความปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้าด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ ในทุกภพทุกชาติ ซึ่งพระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญบารมี ได้16อสงไขย กับอีกแสนมหากัป ครับจบแค่นี้ครับ